ขอต้อนรับสู่ The Standard Pop ของเราครับโดนัทวันนี้เป็นเกียรติมากๆเพราะรู้สึกว่านี่คืออีกหนึ่งนักแสดงของช่องเจ็ดที่เราอยากพูดคุยกันรวมไปถึงว่า
ครับผม อืม
เออจริงๆก็คือส่วนตัวรู้สึกว่าน้องหล่อ เรียกว่า
<laughs> นี่ นี่ผมก็รู้สึก รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันครับผมที่ได้มาในวัน
เออ
วันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับก็คืออะไรหล่อไงก็เลยชอบก็เลยอยากรู้จักไปคุยน้องฝึกงานหลังกล้องคือแบบพี่เป็นไรอะอย่างเงี้ย <laughs> โอเคครับให้โดนัท
<chuckles> <laughs>
wrap up ชีวิตช่วงที่ผ่านมาหน่อยช่วงที่แบบหยุดโควิดไปหยุดกองถ่ายละครอะไรเงี้ยเราเราหยุดอยู่บ้านหรือเราทำอะไรหรือว่าเราค้นพบอะไรใหม่ๆในตัวเองบ้างไหมฮะ
ก็ช่วงที่หยุดใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่ามัน มัน มันทำให้เราแบบเริ่มแบบวาง แพลน ในชีวิตอะครับว่า มันรู้สึกว่าจริง ๆ มันไม่มีอะไรแน่นอน อะไรประมาณเนี้ย มันทำให้เราแบบเริ่ม เริ่มวาง แพลน แล้วอะครับ จากคนที่แบบ อ่า ๆ ใช้ชีวิตไปแบบวัน ๆ อะไรประมาณเนี้ย ก็คือถ่ายละครไปเรื่อย ๆ อะไรเงี้ย จนแบบวันหนึ่งมาเรารู้สึกว่า งานมันหยุดชะงัก แล้วทีเนี้ย ก็ต้า ถ้าพูดถึงตามความจริง ก็คือคนเรามันก็มีแบบค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย และในเมื่อแบบเรา อ่า ตรงเนี้ยมันหยุดอะ เราก็ต้องแบบวาง แพลน ให้ ให้ดี อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งปกติอะผมเป็นคนแบบ อ่า เล่นหุ้น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องเริ่มวาง แพลน ให้ดีแล้ว อ่า ในการแบบ manage การใช้จ่าย อะไรเงี้ยครับผม ก็อาจจะแบบชอปปิงน้อยลง
อืม
แล้วก็แบบวางแผนให้มันดี ๆ ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ แล้วก็หลังจากนั้นก็
แสดงว่าช่วง ครับ
ก็แบบ อ่า ทำการบ้านเกี่ยวกับละครเตรียมพร้อมที่จะแบบไป ไปถ่ายต่อ อะไรเงี้ยครับผม
แสดงว่าช่วงแบบหยุดพักอยู่บ้านก็คือเทรดอย่างเดียวเลยปะแบบอยู่บ้านแล้วก็นั่งอย่างเดียว
ก็นั่งดูตลาด ครับ <chuckles> ก็นั่งแบบศึกษาไปเรื่อย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ครับ
อืมนี่คืออยู่ในช่วงเริ่มต้นป่ะหรือว่าแบบเพิ่งแบบเพิ่งมาสนใจหรือว่ายังไง
อืม ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ ประมาณน่าจะปีหนึ่งพอดีนะ
อืม
พอเริ่ม เริ่มเล่นหลังเรื่องฟ้ามีตะวันน่ะครับ ที่แบบได้รู้จักกับพี่เติ้ล อะไรเงี้ย พี่เติ้ลเขาก็ชวนเล่นเหมือนแบบ ซึ่งปกติแล้วเราเป็นคนแบบเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยแบบ
อืม
เขา เขาก็บอกใน ใน พาร์ต ของเขาเหมือนกันว่า เขาก็เลย เขาก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำน้องว่าแบบทำยังไงให้เราแบบมีเงินเก็บ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับเอ่อก็น่าจะเป็นสิ่งใหม่ที่ค้นพบในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็คือโดนัท ภัทรพลเข้าสู่ตลาดหุ้นแล้วเนี่ย
<chuckles> ก็ไม่ไม่ได้เป็นรายใหญ่ขนาดนั้นครับ
เป็นแบบนั้น
แต่ก็ว่าพยายามเหมือนแบบว่า เราก็คิดง่าย ๆ ว่า อย่างน้อยมันก็คือเงินเก็บของเราอะครับ
อืมอืม
อืม ถ้าเราแบบ อ่า ส ศึกษามันดี อ่า เล่นเป็น อะไรเงี้ยครับผม มัน ผมว่ามันไม่มีขาดทุน อืมแต่ว่ามัน
อืมอืม
มันอาจจะเจอกระดานช่วงโควิดนิดหนึ่งที่มันอาจจะแบบแดง อะไรเงี้ยครับผม ก็ ก็ต้องทำใจ
เออ
เราก็ต้อง เราก็ต้องเข้าใจสถานการณ์ อะไรเงี้ยครับผม ผมก็ชิลเพราะ
อืม
อ่า อย่าง อย่างที่หลาย ๆ คนบอก ก็คือไม่ขายไม่ขาดทุน ประมาณนี้
เนาะเออ
ใช่ครับผม
ครับผมอ่ะผลงานล่าสุดที่เพิ่ง on air ไป
ครับผม
รางรักพรางใจในบทคุณเทียนเนี่ยครับเอา
ครับ ครับ
เอาในฐานะให้ wrap up สั้นๆก่อนกับบทบาทนี้อะไรเงี้ยผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไง
ผู้ชายคนเนี้ย ผู้ชายคนนี้เป็น เป็นคนจิตใจดีนะครับ เอาจริง ๆ แล้วเป็นคนจิตใจดี เป็นคนเก่ง แล้วก็ เอ่อ เรียกได้ว่า ง่ายว่า แต่ แต่ว่าเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นในเรื่องของครอบครัว อะไรเงี้ย แต่เป็นคนที่มีแค่พี่ชายแค่ สอง คนที่แบบรัก แล้วรักกันมาก อะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าด้วย ด้วยเนื้อเรื่องที่มันทำให้ว่า คือพี่ชายเราถูกฆาต ฆาตกรรม
อืม
เราก็เลยต้องตามหาว่า ใครอะเป็นคนฆาตกรรมพี่ชายเรา อะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ด้วย อืม มันเหมือนว่าด้วย ด้วย กฎ ในข้อของกฎหมาย อะไรเงี้ย มันยังหาหลักฐานที่พิสูจน์ไม่ได้ อะไรเงี้ยครับผม
อือฮึก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆจะเป็นเรื่องรักที่อยู่ภายใต้ของแบบการสืบสวนสอบสวนถูกไหม
ใช่ ซึ่ง ซึ่งมันจะมาเจอกับนางเอกพอดีตรงที่ว่า คือนางเอกอะเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์พอดีวันนั้น
อืม
เราก็เลยพยายามจะเค้นหาความจริงจากเขา เพราะว่าด้วยข้อกฎหมายหาหลักฐานไม่ได้ อะไรเงี้ย ก็คือมีเขาแค่คนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์
อืม
แล้วสรุปว่า เขาอะเกิดความจำเสื่อม เพราะโดนทำร้ายมา เราก็เลยแบบ ก็ต้องแบบอยู่กับเขาอะ แล้วพี่พี่ชายเราก็เป็นคนฝากฝังไว้ว่า
อืม
ถ้า ถ้า ถ้าพี่เขา พี่เราไม่อยู่อะ เราก็ต้องเป็นคนดูแลเขานะ อะไรอย่างเงี้ย
อา
มันก็เลยว่า เราก็อยากจะเค้นหาข้อมูลความจริงจากเขา แต่เขาก็ไม่บอกสักที บอกว่าความจำเสื่อม มีคนมาตามทำร้ายเขานู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ เมื่อไหร่จะบอกความจริงสักที อะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยครับ
อา
มันก็เป็นแบบเนื้อเรื่อง
ครับ ครับในฐานะจริงๆจริงๆโดนัทเล่นเป็นนักแสดงนำเราใช้คำว่านักแสดงนำนะมามาแบบหลายเรื่องแล้วอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกยังไงบ้างมันมัน
ครับ ครับผม
refresh ตัวเองทุกครั้งไหมในการต้องรับเรื่องใหม่แล้วในฐานะนักแสดงนำด้วยนะ
ครับผม รู้สึกว่าการได้รับเรื่องใหม่อะ มันเป็นความท้าทายใหม่มากกว่าครับผม แล้วก็เวลาเรา
อืม
เราเหมือนแบบเราได้ไปทำงานอีกที่หนึ่งอะ ที่ ที่เราจะต้องแบบเริ่มต้นศึกษาใหม่ อะไรเงี้ยครับผมผม
อืม
ผมมองว่ามันคือความสนุกในการทำงานมากกว่าครับ
อืม
ว่าเราจะได้ไปเจอสิ่งใหม่ ๆ ไปเจอการปรับตัวใหม่ ๆ ได้ไปมีการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ อะไรเงี้ยครับผม ผม ผมรู้สึกว่า อ่า เราก็ต้องทำการบ้านไป แล้วก็เตรียมคาแรกเตอร์ หรือว่าสิ่งที่ ที่นักแสดงที่ ที่จะต้องทำอะครับ ก็ไปคุยกับผู้กำกับว่า เราอยากจะได้ให้มันออกมาในรูปแบบไหน ก็ปรับความเข้าใจกัน อะไรเงี้ยครับผม แล้วพอแบบเวลาทำงานอะ พอมันคลิกเข้าหากันแล้ว มันก็จะแบบ ตอนนี้ก็เริ่มสนุกแล้ว เวลาเราเล่นไปเราก็จะแบบเริ่มสนุกแล้วอะครับ
อืม
ผมมองว่า
อืม
ถ้าเราทำทุกอย่างมันแบบสนุกอะ มันก็จะแบบ อ่า มีความสุขอะครับ
อืม
ครับ
ครับผมเริ่มเริ่มคุ้นเคยยังครับกับคำว่าแบบการเป็นพระเอกการเป็นนักแสดงนำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าด้วยวัยหรือด้วยแบบประสบการณ์อะไรเงี้ยมันค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆแต่พอมาถึงเรื่องมันทำให้เรารู้สึกคุ้นเคยหรือยัง
ก็ผมก็ยังมองแบบเดิมครับว่าแบบทุก ๆ อย่างมันคือการเรียนรู้ใหม่ ๆ อะไรเงี้ยครับผม ก็คือเราก็ยังต้องพัฒนา ก็ยังมี เรื่องที่ต้องแก้ไข มีต้องปรับปรุงตลอด อะไรเงี้ยครับ เวลาเราไปเจอที่ใหม่
อืม
ๆ อ่า เราก็ดู พยายามดู feedback ของตัวเอง คือผมอะเป็นคนดู feedback ของตัวเองตั้งแต่เรื่องแรกอยู่แล้ว อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะมีคนมาติชมบ้าง มาชมบ้าง อะไรเงี้ย เราก็จะเก็บคำพวกเนี้ยครับมาปรับปรุง แล้วก็พัฒนาตัวเรา ครับ
ดูตัวเองแล้วเขินไหมเวลาแบบ แต่สมมติสมมติเล่นเสร็จซีนนี้แล้วเราก็แบบไปถึงหน้ามอแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะเทคไหมหรือว่าแบบรู้สึกเขินหรือแบบเราไปเช็คทีเดียวตอนแบบออนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ่า ช่วงหลัง ๆ เรา เราจะถามผู้กำกับมากกว่าครับว่า เขาพอใจหรือยัง หรือว่าเขาโอเคไหมกับสิ่งที่เราแบบ
อืม
อ่า แสดงออกไป อะไรเงี้ยครับผม ก็ ก็ส่วนมากจะ
อืม
จะจบ ณ ตรงนั้นมากกว่า แล้วเวลาแบบมาดูละครตอนออน อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบชอบแอบดูคนเดียว เพราะเราก็เขิน ๆ ตัวเองเหมือนกัน ถ้าแบบเวลาดูกับคนอื่น อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> มัน ผมว่านักแสดงหลายคนอะน่าจะเป็นฟีลนี้นะ <chuckles>
เออเขินๆแหละเขินๆดูตัวเองอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
โอเควันนี้ที่ The Star Pop ชวนโดนัทมานั่งคุยกันเรารู้สึกว่านี่คือนักแสดงรุ่นใหม่ของช่องเจ็ดอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยน่าสนใจแล้วอยากรู้จักทำความรู้จักอยากให้คนดู The Star Pop ของเรารู้จักโดนัทรวมไปถึงแฟนๆของโดนัทด้วยที่อาจจะอยากรู้จักโดนัทมากขึ้นอะไรเงี้ยเราขอย้อนกลับไปที่หางดงรู้สึกว่าตอนเด็กอ่ะเวลามีคนถามโดนัทว่าเฮ้ยโตขึ้นอยากเป็นอะไรตอนเด็กเราตอบว่าอะไร
ครับ <laughs> ตอนเด็ก ๆ ผมแทบจะไม่ตอบเลยครับ แทบจะแบบ อืม ไม่ค่อยอะไรอะ คือ คือผมอะเป็น เป็นเด็กกีฬา เป็นเด็กกิจกรรม ผมก็ ส เอ่อ วันพฤ วันเสาร์อาทิตย์ เงี้ย ผมก็จะเข้าวัดแล้ว ก็คือวัด ที่วัดอะก็จะมีเหมือนแบบ ถ้าวันเสาร์ก็จะไปเรียนแบบดนตรีพื้นเมือง แบบกลองสะบัดชัย สะล้อซอซึง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นแบบพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ส่วนมากอะผมมันจะเป็นอย่างงี้มากกว่า
อืม
แล้วก็จันทร์ อัง
อืม
จันทร์ถึงศุกร์ก็เรียน อะไรเงี้ย แล้วก็ อ่า ก็จะมีเวลาว่างก็จะไปออกกำลังกาย ไปเตะฟุตบอลน่ะ ผมอะเป็นแบบสายกีฬามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับ
อืม
อืม
จริงๆตีกลองสะบัดชัยก็เหมือนออกกำลังกายเหมือนกันนะเอาจริง
อ้าว จริงเหรอ? <chuckles>
มันดูแบบโอ้ยกลับมันดู
ไม่ก็ก็มันมัน มัน มันก็จะมีแบบ อ่า เหมือนแบบงานอิเวนต์อะครับ ที่เราแบบ
อืม
ไป ไปเป็นเด็กวัด ใช่ไหม ก็จะมีแบบทีมที่แบบทำทีมแบบกลองสะบัดชัย แล้วก็จะมีแบบ อ่า งานปอยหลวง งาน อ่า งานต่าง ๆ อะที่เป็นแบบ
อืม
ต่าง ต่างอำเภอ อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะมีแบบอย่างงี้บ้าง เราก็ไปในนามแบบของวัด อะไรอย่างเงี้ย ก็จะ ตอนนั้นก็จะอยู่กับพระอาจารย์โก พระอาจารย์โกวิทครับ ตอนนั้นอยู่ที่วัดเอราวัณ
อืม
ใช่
ครับผมอ่าพอเราเข้าวงการครับโดนัทเอ่อเริ่มเข้าวงการเริ่มงานแรกๆตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกจนถึงตอนเนี้ยสิบสามอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันขาดหายไปจากชีวิตเราไหมอะเราโตเร็วคนอื่นเราทำงานเร็วคนอื่นอะไรเงี้ย
อือฮึ ผม ผม ผมมองตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ ก็อาจจะหายไปในช่วงที่แบบ อ่า ใน ในวัยที่แบบไม่ วัยที่เรากำลังเรียนตอนนั้น ม. สาม เนาะ ม. สาม ม. สี่ ม. ห้า เราอาจจะไม่
อืม
ไม่ค่อยได้อยู่กับเพื่อน อะไรเงี้ย เราจะแบบทำงานตลอด ผมก็มองว่ามัน มันเป็นโอกาสมากกว่าครับ ที่เราแบบได้เริ่มทำงานก่อนเพื่อนวัยเดียวกันน่ะ ผมรู้สึกว่า
อืม
มัน มันดีเสียอีกที่เราแบบได้หาอะไรก่อน หาตัวเองก่อน ได้เริ่มแบบทำงาน เริ่มเรียนรู้ก่อน อะไรอย่างเงี้ย ผม ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำครับ ที่เราแบบได้ ได้เริ่มต้นไว เริ่ม เริ่มต้นเร็วกว่า อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ครับผม คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้น่าจะสงสัยเหมือนเราว่า เฮ้ย โดนัทมีไมค์และเก้าอี้แบบเนี้ย คือ stream เกมเหรอ
<chuckles>
หรือแบบ เป็นแบบ เกมเมอร์เหรอเกมเมอร์เปล่า?
คือ คือผมอะ ผมอะชอบ เป็นคนที่ชอบแบบเทคโนโลยีครับ เกี่ยวกับแบบคอมพิวเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมจะชอบแบบประกอบคอม ชอบแบบ อ่า มีคีย์บอร์ด มีแบบอะไรที่มันแบบครบเซตอะครับ ผม ผมรู้สึกว่าผม ผมชอบสิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วไมค์ ไมค์ ไมค์ตัวเนี้ยผม ผมเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งได้มา แต่เมื่อก่อนอะใช้ไมค์อีกตัวหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เผื่อกะอาจจะมาแบบอัดเพลงเล่น หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็น่าจะโอเค อะไรอย่างเงี้ยครับผม
คีย์บอร์ดที่เขาฮิต ๆ กันตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ คีย์บอร์ดที่มันประกอบ โดนัทมีเปล่า?
ใช่ ๆ มี มีครับ
เออ อวดเปล่าอวด
ก็
อวด
ก็ ก็เป็น เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ ๆ ก็
เฮ้ย สวยอะ
<unintelligible>
สวย คือเห็น
ก็
เห็นมาหลายคนแล้วว่า รู้สึกว่าแบบอยากมีเป็นของตัวเองบ้างแล้วอะ มันสวย
ก็ถามจริงก็หมด หมดหลายตังค์เหมือนกันนะ <chuckles> แค่คีย์บอร์ดเนี่ย ก็คือ
<chuckles>
คือผมอะโดนเพื่อนป้ายยา ไม่ใช่อะไรหรอก คือปกติผมก็ใช้คีย์บอร์ดปกติ
<chuckles>
แต่เพื่อนก็แบบมา
เออ
มาทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี คือจริง ๆ อะก็คีย์บอร์ดก็จะมีเพจมัน ใช่ไหม ตัวเพจก็คือแบบเพจเปล่า
อืม
ๆ เลยไม่มีอะไรเราต้องไปใส่สวิตช์
อืม
ใส่ Keycap ใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ไป loop สวิตช์เพื่อให้เสียงมันแบบดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆ
มันก็จะมีแบบอะไรพวกนี้ เหมือนแบบลูกเล่นของมัน อะไรครับผม พอเล่นไปเล่นมาก็ อืม ก็ ช อา <chuckles> ก็ใช้ได้อยู่
เออ ๆ เฮ้ย โดนัท ภัทรพลฒ์ และคีย์บอร์ดแบบว่า เอ่อ handmade ของเขา
นี่ผมก็ซื้อมาเป็นเซตเลยนะ จริง ๆ อะผมเป็นคนชอบสีดำ ใช่ไหม แต่ว่า
อืม
พอ ส พอเอาคีย์บอร์ดมา อย่างเงี้ย มันก็เป็นสีม่วง ใช่ไหม ตอนเนี้ยโต๊ะคอมผมก็ปรับแบบพยายามปรับทุกอย่างเป็นสี ม่วงหมดเลย
<chuckles> กฎข้อที่ หนึ่ง ของการดิไซน์ คือต้องเลือกชิ้นที่เป็นชิ้นเด่น เพื่อจะเอาอย่างอื่นมาประกอบ
ใช่
เออ
ใช่ ต้อง ต้องหาแบบสีที่เราชอบจริง ๆ นะ แต่ผมก็รู้สึกว่าผม
เออ
จริง ๆ อะผมก็ชอบ ชอบแบบชอบสี Keycap ของมันแค่นั้นเอง
อืม
แล้วก็แบบ อืม
บานปลาย บานปลาย
<chuckles> ใช่ จริง ๆ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้วนะ เมื่อก่อนจะเป็นแบบสีเทา ๆ แบบขุ่น ๆ เหมือนแบบคีย์บอร์ดสมัยก่อนอะ
เออ ๆ
อะไรประมาณนั้น เรามาลงเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
น่างงมากเลยนะ เราก็ เออ
<chuckles>
ได้ อันนี้ดี สนุก ชอบ โอเค
<chuckles>
โดนัทเกิดปีเก้าแปดเนาะแล้วเอ่อนอกเหนือจากชีวิตที่เราต้องไปวัดไปแบบไปแสดงงานปอยหลวงใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เก้าแปด อืม
นอกเหนือจากเวลาเหล่านั้นนะสิ่งที่หล่อหลอมโดนัทมามันคืออะไรนอกเหนือจากการไปเล่นกีฬาแบบตอนเด็กดูทีวีดูหนังดูเพลงฟังเพลงแบบมีไอดอลอะไรอย่างงี้ป่ะ
ดูครับ ดูครับ ตอน ตอนเด็ก ๆ เลยนะ แม่ผมอะซื้อซีดี ซีดีพหลพลมา
เออพี่พลพล
ก็คือ ตอนเด็ก ๆ อะ ผมฟะ ผมฟังทุก ๆ วันเลย แล้วก็ร้องได้ทุกเพลง ตอนเด็กนะ ตอนเด็กนะ แล้วผมก็จะเปิดฟัง ฟังแบบวนไปเรื่อย ๆ อะครับ ตอนผม ผมโตมากับเพลงพี่ลพล
เพลงเพลงอัลบั้มไหนอัลบั้มอะไรอ่ะแบบคนเดินถนนป่ะหรือว่าหรือว่าใหม่กว่านั้นหน่อย
ผม ผมจำไม่ได้อะครับ ตอนนั้นแบบ อืม จำไม่ได้จริง ๆ แต่คือตอนนั้นน่ะ
โดนัท
คือ คือตอนนั้นที่ผมจำได้นะ ผมร้องได้ทุกเพลงเลย เพราะว่าเราจำเพลงแบบเราฟังบ่อย อะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็ร้องได้ แล้วก็มี <tsk> หนามกุหลาบอะไรสักอย่างอะ คน ที่ ที่ร้องที่ใส่แว่นน่ะ
กุหลาบอะไรนะกุหลาบอะไรนะ
ผมนึกไม่ออกอะ ถ้า ถ้ามีเนื้อมาน่าจะจำได้ แต่ผมแบบ อา เพลงนั้นผมก็ผมก็ฟัง
นักร้องใส่แว่นด้วยเหรอ
ใส่แว่น น่าจะเป็นเชิ้ตขาวแบบฟีลแบบละมุน ๆ หน่อยอะครับ เอ็ม วี อะ
ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองเงี้ยหรอ
ไม่ ช
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เก่ากว่านั้นมั้ง
<laughs> ยากข้ามอันนี้ยากไปข้าม <chuckles>
<chuckles> ครับ แล้วผมผมก็จะโต
แล้วตอนนั้น
ผมก็จะโตมาใน
อืม
ก็ ก็จริง ๆ ก็ยุค ยุค เก้าศูนย์ แหละ ก็จะประมาณแบบ
อืมอืม
คือแม่ก็จะแบบปลูกฝังให้ฟังเพลง อะไรเงี้ย เพราะว่าตอนเด็ก ๆ นะ แม่เคยอยากจะให้เราอะไปเป็นนักร้อง ใช่ แม่บอกว่า "แม่มีเพื่อน แม่มีเพื่อนอยู่ในค่ายค่ายหนึ่ง แบบลูกอยากจะเข้าไหม เดี๋ยวแม่ติดต่อให้" อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตอนเด็กอะผมเป็น
เออ
เป็นเด็กขี้อายมาก ผมแบบพูดน้อย ไม่ค่อยกล้าแสดงออก แล้วก็จะ ผมจะปฏิเสธทุกอย่างเลย
อืม
แบบไม่เอา ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบ อ่า การแสดงออกในด้านอื่นอาจจะเป็นกีฬา อะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกชอบมากกว่า
อืม
อืม ก็จะแบบ ก็ตอนนั้นก็จะไปเน้นทางด้านกีฬาเลยครับ
จำความรู้สึกตั้งแต่เด็กได้ไหมว่าจุดไหนที่เรารู้สึกว่าเราทลายกำแพงไอ้ความขี้อายของเราออกอะจนเราต้องแบบออกมายืนอยู่ข้างหน้าเจอคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันจำความรู้สึกนั้นได้ไหม
ครับ ก็เริ่มจาก อ่า ละครเรื่องแรกแหละครับ เริ่มจากตอนนั้นเลย คือตอนแรกอะผมเริ่มมาจาก อ่า เวทีประกวด Smart Boy ครับ
อืม
ของเวทีไทยซุปนะ ก็จะเป็นแบบเวทีแบบ อ่า เด็กอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ตอนนั้นน่ะ
อืม
เป็นปีแรกที่ช่อง เจ็ด มี แล้วแม่ก็อยากให้เรามา เราก็เออ
<chuckles>
โอเค มาก็ได้ คือมันไม่ได้พูดไง มันไม่ได้พูดเรารู้สึกว่าเดินเฉย
เออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลย อ้อ โอเคแม่ ก็ไปเดินก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นเรา เราก็ยังไม่ได้ชอบในวงการ
อืม
แบบยังไม่ชอบเลย เราก็ เอ่อ อืม ปฏิเสธด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเรามาเปลี่ยนความคิดตรง
อืม
ตรง ร ละครเรื่องแรกครับ ที่ผมได้ไปเรียนครูดาว
อืม
ก็เหมือนแบบไปเรียน acting แบบตัวต่อตัว อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปนั่งคุยกัน ก็เลยแบบเกิด อ่า ผมก็เลยแบบปรับเปลี่ยนแบบความคิดของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย เริ่มแบบ เริ่ม เริ่มพูดมากขึ้น เริ่มแบบ ก็เหมือนเริ่มจากแม่เนี่ยแหละครับ เริ่มแสดงความคิดเห็นของเราให้
อืม
ให้เขาแบบ
อืม
ให้เขาบ้าง อะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
ก็เริ่มตั้ง หลังจาก หลังจากวันนั้นก็เลยทำให้เราแบบเริ่มกล้าที่จะ อ่า แสดงอะไรทุก ๆ อย่าง อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็เป็น
อืม
ผม ผมต้อง เอาจริง ๆ ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณที่ทำให้แบบผม ณ วันนั้นน่ะ ถ้า ถ้าไม่มีวันนั้นน่ะ ผมก็น่าจะเป็นแบบเด็กที่นั่งเงียบ ๆ อยู่คนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่เป็นอย่างวันนี้ <chuckles>
เออ แสดงว่าอันนี้ อะ โทษ อันนี้อยากรู้จริงๆว่า คือเรียกว่า introvert ไปเลยเปล่า คือเราเป็นคนไม่มี ไม่ค่อยมีเพื่อนด้วยไหม หรือว่าแบบเรารู้สึกว่าการเข้าหาผู้คนเยอะๆมันเป็นเรื่องแบบน่าหนักใจของเรา ตอนเด็กๆนะ ตอนเด็ก
อืม คือผมอะเป็นคนที่ เพื่อน ประมาณว่าผม ผมอะเข้าสังคมกับผู้ใหญ่มาตั้งแต่เด็กครับ หมายถึงว่าแม่จะชอบพาเราไปนู่นนี่นั่น
อา
เข้าสังคมกับ อ่า คนของแม่ อะไรเงี้ย ซึ่งผมอะ
อืม
ผมอะเป็นคนที่เข้ากับผู้ใหญ่ได้ ได้ไวกว่าคนวัยเดียวกัน
อา
คนแบบเด็กกว่า อะไรเงี้ย เพราะผมรู้สึกว่า คือมัน เรา เราโตมาอย่างงั้นน่ะ แล้วเรารู้สึกว่า อ่า มันคุยกันแล้วมันคลิกกว่า อะไรเงี้ยครับผม มัน
อืม
มันคุยใน ไปในทางทิศทางเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าจากแบบเด็กขี้อายคนนั้นมาเป็นแบบพระเอกในวันนี้ มาไกลเหมือนกันนะ มาไกลเหมือนกันนะ
ไกลไกลครับ ไกล ไกลมาก <chuckles> ผมก็ยังตกใจตัวเองเหมือนกัน <chuckles>
<chuckles> แล้วยัง ยังมีความรู้สึกแบบเดิมๆอยู่ ยังเป็นโดนัทคนเดิมอยู่บ้างไหม เช่นรู้ เรารู้สึกว่าพอนอกเหนือจากการทำงานอะไรเงี้ย แบบ safe zone ของเรา เราทำอะไรบ้าง ก็คืออยู่เงียบๆ นั่งเคาะคีย์บอร์ดฟังเสียงไปเรื่อย
<laughs> เรามีฟีลนั้นด้วยใช่ไหม
ๆมีมีมี
เรามีฟีล <chuckles> อยากฟัง
<laughs>
อยากฟังเสียงของผมไหมล่ะ?
เออ เอาดิ เอากดอ่ะ กดอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย ได้ยินปะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินไหม?
เฮ้ย มันเออ มัน <tsk> สุนทรียะนี่มันดีจริงๆ มันแบบฟังมันแบบละมุน
มันดีครับ
<laughs> อยู่คนเดียวคือทำถูกไหม นั่งกดคีย์บอร์ดไปเรื่อย
ไม่ ก็มีแค่ช่วงแรก ๆ เท่านั้นแหละที่แบบ
นะ
เรียกว่าเห่อของ เห่อของใหม่ ในช่วงแรก ๆ หลัง ๆ ก็ ก็ปล่อยแล้ว แรก ๆ มานี่แบบรักเหมือนลูกเลย ต้องแบบ
<chuckles>
มีแบบขี้มือหน่อยนะ ก็ต้องเช็ด
เออ
ต้องอะไรอะ
เออ
มีมีแผ่นแบบซื้อแผ่นแยกมาที่เป็นแบบแผ่นเช็ดแบบ
เออ
Keycap อะ
เออ
แต่ตอนนี้ก็ปล่อยแล้ว
<chuckles>
<chuckles>
โอเค พออยู่ในวงการมาพักใหญ่ๆครับ เราก็เริ่มได้เรียนทางด้านนิเทศอย่างจริงจังอะไรเงี้ย สิ่งที่โดนัทว่ามันน่าหลงใหลมากๆของงานทางด้านเนี้ย
ครับผม
งานการแสดง
อืม
งานกำกับ งานเบื้องหลังอะไรเงี้ย โดนัทคิดว่าเรื่องอะไรน่าหลงใหลมากที่สุดสำหรับโดนัท
สิ่งที่น่าหลงใหลสำหรับผมคือคนเบื้องหลังครับ ที่ ที่ผมตัดสินใจเลือกเรียนนิเทศ ก็คือสาขาผมก็เป็นฟิล์มเนาะ ภาพยนตร์
อืม
ที่ผมเลือกเรียน เรียนเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมหลงใหลกับผู้คนแบบที่อยู่หลังกล้องอะ
อืม
ผมรู้สึกผมชอบฟีลนั้น ผมชอบอยู่กับทีมงาน ผมชอบแบบการทำงานที่แบบทุกคนแบบต้องไปเป็นทีมเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันสนุก มันสนุกอะครับเวลาอยู่กับเขา
อืม
ก็คือ คือตั้งแต่เรื่องแรกอะ ผมก็แบบไปคลุกคลีกับเขาแล้วอะ เพราะผมรู้สึกว่าผมชอบฟีลแบบที่เขาทำงานกัน อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมชอบแบบไปพูดเล่นกับเขา
อืม
ไปอะไรให้เขาแบบยิ้มหัวเราะ อะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วผมพอแบบ ได้เข้ามาเรียนก็แบบ เออ มัน จริง ๆ งานมันก็หนักแหละ
เออ
อืม งานมันก็หนัก แต่ แต่เรารู้สึกว่าเราชอบอะ เราเรา
อืม
เราอยาก อยากจะทำ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถ้าโดนัท ภัทรพลฒ์ไม่ใช่พระเอกไม่ใช่นักแสดง
อือฮึ
แต่ว่าคุณต้องไปอยู่ในกองถ่ายหนึ่งกองถ่ายคุณจะเป็นใคร
ผมเหรอ? น่าจะเป็นแบบผู้ช่วยหน้าเซตอะ ผมว่านะ
ผู้ช่วยผู้กำกับสองอะไรเงี้ย
ประมาณผู้ช่วยหน้าเซต อะไรอย่างเงี้ย เพราะผม ผม ตอน ตอนที่ผมแบบทำกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ อ่า ทำตำแหน่งนี้อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกสนุกดี
อืม
แต่บางทีก็แบบอยากไปนั่งเป็นผู้กำกับบ้าง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะหน้าเซตก็ เอาจริง ๆ ก็ ก็เน่น ก็เหนื่อยเหมือน กัน <chuckles>
<laughs> จริง
เราก็ต้องไปรับ บรีฟ จากผู้กำกับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งมาหานักแสดงอีกทีแบบนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ทำงาน
อืม
จริง ๆ ก็ ก็ ก็ไปสัมผัสตอนทำงานกับเพื่อนแหละ ตอนที่แบบออกกองกับเพื่อน อะไรอย่างเงี้ย แต่เรา
อืม
ส่วนมากแบบถ้างานนักศึกษามันจะช้าอยู่แล้ว เพราะว่า เพราะว่ามันก็เหมือนใหม่
อืม
อะไรอย่างเงี้ย มัน <chuckles> มันใหม่
อืม
มันก็แบบ คือถ่าย ถ่ายทีหนึ่งอะ นัดกอง เจ็ดโมงเช้า งี้ใช่ไหม ถ่ายเสร็จอีกทีเกือบ เจ็ดโมงเช้าอีกทีหนึ่ง <chuckles>
อืม
อันเนี้ยคืองานแบบนักศึกษาอะครับ มัน มันก็ มันก็สนุกดี มันเหนื่อย แต่มันก็สนุกดี
อืมครับผมนอกเหนือจากงานเหล่านี้ที่เราชอบเนาะคลิกแรกที่โดนัทรู้สึกว่าเราเข้าถึงการแสดงแล้วจริงๆในฐานะอาชีพเลยนะเอาเป็นอาชีพอะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโดนัทเจอนักแสดงที่ประกบด้วยแล้วแบบอย่างตอนเพลิงเสน่หาเล่นกับพี่นุ่นวรนุชเงี้ยหรืออย่างแบบอะไรเดียอ่าเรื่องอะไรนะก่อนหน้านี้เดี๋ยวก่อนที่ใส่สูทสีดำถือปืนด้วยเรื่องอะไรก่อนหน้านี้เรื่องหนึ่ง
ครับ ใส่สูทสีดำถือปืนด้วย
เรื่องอะไรนะ ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่เป็นพระเอกดุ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 
อ๋อ ฟ้ามีตะวันเหรอครับ?
เออฟ้ามีตะวันแล้วก็รู้สึกว่า
ครับผม
เฮ้ยเราเราเห็นโดนัทในบทบาทที่แตกต่างไปมากๆมากๆมากๆตลอดเวลาเลยเรารู้สึกว่าจุดไหนคือจุดเริ่มต้นของการแบบเฮ้ยนี่อาชีพเราเราคือนักแสดงเลยคลิกไหนที่แบบเข้าถึงแล้วเลย
อือฮึ อืม ผมยังไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นน่ะ
อา
จะบอกว่ายังไง เพราะว่า เพราะว่าตั้งแต่แรก ใช่ไหม ตั้งแต่เริ่มที่ได้เข้ามาแสดง อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แค่รู้สึกว่า คือสิ่งที่ผมได้มา ผมต้องทำให้มันเต็มที่ แล้วก็ทำให้มันออกมาดีที่สุด อะไรเงี้ยครับผม ก็หลังจากนั้นก็คือการเรียนรู้ไปเรื่อย ๆ ไปกองใหม่ ไปเจอแบบ อ่า นักแสดงเขาก็แบบผู้ใหญ่อะ ก็ประสบการณ์เยอะ อะไรเงี้ยครับผม ก็รับความรู้จากเขามา ไปเจอผู้กำกับหลาย
อืม
ๆ คน ก็ไปแบบรับความรู้มาเรื่อย ๆ อะไรเงี้ยครับผม
อืม
ก็ตอน ตอนที่ได้เป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรก ก็คือคุณชายไก่โต้ง ที่แบบไปเจอพี่ปลาผู้กำกับ
อืม อืม
ก็ตอนนั้นก็เป็นแบบ คอเมดี อะไรเงี้ย ก็เป็นแบบอีกแนวหนึ่ง พอ เอาที่ เอาจริง ๆ ที่แบบ <tsk> ผมรู้สึกชอบที่สุด ก็คือฟ้ามีตะวัน ที่แบบ
อืม
ที่ผมรู้สึกว่า ผมเล่น จริง ๆ แบบคาแรกเตอร์มันแบบมันเครียดมากตอน
อืม
ตอนที่ถ่ายอะ ณ ตอนที่ถ่ายมันแบบมันเครียด มันแบบ แต่ผมรู้สึกว่ามันสนุกอะ เวลาผมแบบได้แสดง
อา
ไอ้ตัวละครนี้ออกไป ตัวละครพอลออกไป อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมรู้สึกว่าผมสนุกทุก ๆ วันที่ผมแบบผมได้แสดง อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามัน มันอาจจะเป็นผมอีกใน ในมุมหนึ่งอะที่ผมแบบ ก่อนหน้านั้น ก็คือบทยังมาไม่ครบ แต่ผมคิดว่า
อืม
ตัวละครต้องทำอย่างงี้ ๆ ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันเป็นไปตามที่เราแบบคิด ตามที่เราคาดไว้
อืม
อะไรเงี้ยครับ มันอาจจะเป็นแบบ เป็นจุดที่พลิกที่ทำให้เราแบบน่าจะเข้าถึงตัวละคร เข้าใจตัวละครมากที่สุด อะไรเงี้ยครับผม พี่เติ้ล
อืม
หลังจากนั้นพี่เติ้ล คือ ว เรื่องฟ้ามีตะวันอะผมได้พี่เติ้ลมาเยอะครับ พี่เติ้ลก็จะสอนตลอดว่าแบบปรับปรุงอะไรที่เราแบบไม่โอเค
อืม
เขาจะนั่งอยู่หน้ามอ แล้วเขาก็จะพยายามแบบหาวิธีแก้ไขที่
อืม
อ่า พูดกับเราแล้วทำให้เราแบบเข้าใจได้ง่าย อะไรเงี้ยครับผม ก็เป็นสิ่งที่ติดตัวเรามา
อืม
แล้วก็ อ่า พยายามจะพัฒนาในเรื่อง ใน ในเรื่องต่อ ๆ ไป อะไรเงี้ยครับ
อืมครับผมโอเคคำถามสุดท้ายครับโดนัทเราเห็นโดนัทอยู่ในวงการมาพักหนึ่งเนาะแล้วก็รู้สึกว่าในแต่ละงานมันก็จะมีพัฒนาการต่างๆมันคือการเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่คำถามที่เราอยากรู้ว่าโดนัทอยู่ในวงการเนี้ยสิ่งที่มันสอนเราอะสิ่งที่เราเรียนรู้อะมันหล่อหลอมให้เราเป็นคนยังไงแบบว่าทำให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองไปมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยในวงการบันเทิงนี้
อาใช่ครับ อืม จริง ๆ มันก็สอนให้เราโตขึ้นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันสอนให้เราโตขึ้น เพราะว่าสิ่งแรกที่ผมมาเริ่มทำงานอะ ผมมา ผมมาทำงานด้วยตัวเอง ผมเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า อะไรเงี้ย ผม ตอนนั้นผมยังอยู่ ม. สาม ม. สี่ ม. ห้า ม. หก ผมยัง ยัง ยังอยู่ที่เชียงใหม่อยู่ เวลามาทำงานแต่ละทีเราก็จะบินมา
อืม
แล้วก็พอถ่ายเสร็จเราก็บินกลับไปเรียน อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามัน มันทำให้เราโต โตขึ้นน่ะครับ ใน พาร์ต ที่แบบมัน มันโตกว่าวัย วัยตัวเองอะ
อืม
จริง ๆ มันก็สอนหลาย ๆ อย่างนะ มันก็แบบ ทำให้เราได้เข้าใจโลกมากขึ้น ได้ไปเจอผู้คนหลากหลายแบบ วิธีการปรับตัวเข้าหาคน วิธีการที่จะเลือกที่จะเรียนรู้สิ่งต่าง ๆ อะไรเงี้ยครับผม มันก็ มันก็คือความสนุกอย่างหนึ่งในชีวิตอะครับ ที่แบบเราไปเจออะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็สิ่งที่เราไม่เคยทำ เราก็ได้มาทำใน
อืม
ในตัวละครหลาย ๆ ตัว ยิงปืนในชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้ยิงปืน อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในละครเราก็ได้ยิง เราขี่ม้าไม่เป็น เราก็ต้องขี่ม้าได้ ทุก ๆอย่างมันแบบ
อืม
มัน มันคือสถานการณ์บีบบังคับ ทำให้เราแบบเรียนรู้ แล้วก็ได้สกิลทักษะใหม่ ๆ ใน ใน ในชีวิตของเรา อย่างเงี้ยครับผม
อืมเป็นความโชคดี
ผมมองว่ามันมันมัน มันเป็นโอกาสที่ดีมาก แล้วก็หลาย ๆ คนอาจจะแบบไม่ได้โอกาสนี้ แต่เรา เราโชคดีมากที่แบบเราเลือกที่จะรับโอกาสนี้มา แล้วก็ อ่า พยายามเก็บมันไว้ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด ผมรู้สึกว่าผม โอ โอเคครับ ต้องขอบคุณครับ ต้องขอบคุณ
ดีใจเหมือนกันรู้สึกว่าดีใจที่โดนัทตัดสินใจว่าเราจะเลิกเป็นคนขี้อายแล้วเราค่อยๆเปิดตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆจนวันนี้คุณเป็นพระเอกคนหนึ่งที่มันน่าสนใจมากแล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะได้รู้จักโดนัทมากขึ้นในวันนี้รวมถึงเราเองรู้สึกว่าดีใจที่ได้พูดคุยนะครับ
ครับผม ครับ
มากๆเลยอย่าลืมคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube The Standard Pop ด้วยนะครับเดี๋ยวโดนัทมองหน้ามองหน้าตรงหนึ่งทีเราจะเผื่อแคปภาพไปแบบว่าทำปกเฮ้ยแล้วเดี๋ยวเราเอารูปโดนัทถอดเสื้อไว้ตรงนี้
<laughs>
<laughs> หลอกหลอกไม่คือแบบคือตามอินสตาแกรมมันรู้สึกว่าเอ้ยเขาน่ารักอ่ะแล้วก็เออดีใจที่ได้พูดคุยแล้วก็คิดว่าอยากให้มี energy กันในแบบมีแรงใจในการทำงานไปเรื่อยๆจะได้แบบว่าพบประสบการณ์ใหม่ๆไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับ ก็ขอบคุณทุก ๆ คนด้วยครับที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ ก็ฝากผลงานของผมหลาย ๆ ผลงานเลยนะครับ ฝากติดตามต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ใช่ซึ่งเดี๋ยวปีหน้าก็จะมีอีกเนาะมากมายตามออกมารวมถึงว่ารางรักทางใจจันทร์อังคาร
ครับก็ ก็ฝาก ฝากติด ฝาก ฝากติดตามรางรักพรางใจ ตอนนี้กำลัง กำลัง on air อยู่นะครับ ทุกวันจันทร์อังคารเนาะ สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง Ch7HD กด สามสิบห้า ครับ แล้วก็ยังมีอีก สอง เรื่องนะครับที่กำลังถ่ายทำ ก็เสาห้าครับผม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอุ้มรักปาฏิหาริย์นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
เสาร์ห้าเราต้องได้เจอกันนะเสาร์ห้านี่คือแบบรวมตัวท็อปพูดเลย
<chuckles> เดี๋ยวถ้าเสาห้ามานี่ถอดทุกคนเลยนะ
ขอร้องอย่าอย่าทำแบบนี้ใจไม่ดี
อย่า อย่าอ๋ออ๋อ โอเค ๆ ช่วงนี้ ช่วงนี้เสาห้ากำลังฟิตกันอยู่
โอเค
<chuckles>
เออนึกออกเลยว่าจะต้องเอ่อเปลืองเนื้อเปลืองตัวกันแค่ไหนว่าแบบบุกจากป่าดงต่างๆโอเควันนี้ขอบคุณโดนัทมากๆนะครับสวัสดี
<chuckles> โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ